ผัวไปไต้อีหนูแล้วค่ะใกล้จะได้ปล่อยค่ะหาลังเทื่อก็จะปล่อยมื้อนี้นะคะ
โอ้
ให้ผู้พินิจพิจารณา
มื้อนี้ว่าจ้ะแม่ครู ค่ะโอ้ค่ะ
ว่ามื้อนี้ล่ะรอติดตามชมนะคะเด้อ
ค่ะ
ค่ะรอติดตามชมเนาะค่ะเพราะว่า เฮ็ดมิวสิกมาเรียบร้อยนะคะมาเรียบร้อยเหลือแต่นักร้องแม่ครูก็ไป ร้องให้แล้วนะคะว่ากันอ่าไปตัดต่อค่ะรอติดตามชม
เป็นคือเสียงกล่องแต่ มันก็กล่องแล้วเนาะ
ค่ะ
มันมันมันกล่องโคตรแม่นไป มันหมุนไปได้
รอจังหน่อยนะคะอดใจรอจังหน่อย ค่ะก็สิได้ เบิ่งนะคะมิวสิกเพลง ผัวไปไต้อีหนูเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ค่ะ ให้ว่าอาจจะได้เปลี่ยนอาจจะบ่ได้เปลี่ยน <laughs> บอกพี่ดาวก็ลงหน้าลงหลังในแม่ครูก็ได้ ค่ะ เมื่อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้านะคะวันที่ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้ากุมภาสองห้าหกห้านะคะ สองห้าหกหก
เอามื้อนี้
เอาบอกผิดอีกแล้ว
แม่ครูก็
สองห้าหกหก ค่ะเป็นวันที่ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้ากุมภามื้ออื่นยี่สิบหกบอกบุญไว้นะคะบอกบุญไว้สุผู้สุคนเนาะค่ะผู้ใดอยากมาร่วมบุญนำขอเชิญได้นะคะที่หอปู่ชีปะขาวนะคะ บ้านแม่คู่หอมหวนนะคะบ้านดอนผู้ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ ค่ะเบอร์โทรแม่คู่ก็คือ ศูนย์ หก สอง สี่ สอง สาม สอง เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะเด้อค่ะผู้ใดอยากมาร่วมบุญเนาะค่ะช่วงเช้าสิมีการล่ำถวายนะคะล่ำถวายปู่ล่ำบวงสรวงนะคะ แล้วก็มีการแห่ต้นเงินนะคะถือว่าเป็นสิริมงคล นะคะให้ปู่ให้ปู่ให้ย่าเฮาณสถานที่แห่งนี้แล้วก็ ตอนแรกนะคะตอนแรกเวทีตั้งเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเหนืออยู่ด้านนี้นะคะเวที
ครับผม
ค่ะก็คือ ปู่เพิ่นอยากฟังว่า แม่ทองแป้นนะคะพันบุภาอาแม่ครู่ก็จัดให้นะคะ เจ้าภาพก็คือพ่อหำคือเก่านะคะพ่อหำน้ำพองของเฮาปลาหำนะคะ ค่ะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตตลอดนะคะเพิ่นก็ ร่วมบุญมาตลอดนะคะสิเป็นต้นเงินหรือว่าทางเวทีเครื่องเสียงของเฮานะคะ การใส่ใจเพิ่นก็ร่วมมาตลอดคือคุณพ่อหำกับแม่ประไพนะคะ ค่ะอีกผู้หนึงแล้วก็พร้อมกับคุณ ชาติสุดท้ายนะคะงานวันที่ยี่สิบหกนะคะเป็นงานใหญ่ยี่สิบหกเดือนหน้าอีกนะคะเป็นงานใหญ่นะคะงานเบิกเนตรเฒ่ากุเวนพร้อมกับ
มีนาครับ
ให้ว่าลำบวงสรวงนะคะ เบิกเนตรท้าวกุเวรแล้วก็พร้อมกับ
ครับ
ฉลองศาลาการประเรียนนะคะศาลาการประเรียนนะคะ ค่ะ คุณชาสุดท้ายเพิ่นก็ร่วมบุญมาอีกว่าหันเพิ่นก็ร่วมบุญมา
ครับ
สองแสน บาทแม่นบ่ค่ะค่ะ
ไอ้ไอ้มือคือหมอลำก็คือหกหมื่นหกหมื่นบาทครับ
อืม อ่าเพิ่นร่วมเอ่อมหรสพครบงานในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนะคะเพิ่นรวมมาอีก
ครับ ยี่สิบห้าวันที่ผมไม่นาน
หกหมื่น บาทนะคะคุณชาสุดท้าย
ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นยิ้มเฮ็ดต้นเงินเท่าไอ้เงินอะไร
ค่ะ ค่ะมื้ออื่นเดี๋ยวยิ้มเพิ่นสิเฮ็ดเป็นต้นเป็นต้นผ้าป่านะคะรวบรวมนะคะรวบรวมให้ว่าของคุณชาสุดท้ายนะคะถวายครูให้หลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่รวมบุญมาสิเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะแม่ครูก็ขออนุโมทนาสาธุบุญไปนำเพิ่นให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานให้อีพ่ออีแม่สุผู้สุคนเนาะค่ะที่กำลังติดตามชมหรือรับชมรับฟังนะคะผลงานก่อนลำของแม่ครูที่แต่งออกมานะคะค่ะที่กำลังสิปล่อยมื้อนี้นะคะคือผัวไปไต้อีหนูนะคะผัวไปไต้อีหนูเป็นเพลงตลกนะคะลำเต้ยนะคะเป็นลำเต้ยที่แม่ครูแต่งเองร้องเองนะคะลองเบิ่งมิวสิกเพลงมั่นนะคะปูออกแบบเองเพิ่นว่า
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ค่ะถ้าเบิ่งยิ้มเนาะค่ะถ้าเบิ่งยิ้มผาสิเหี่ย
แล้ว แล้วคุณชาติสุดท้ายคุณชายสุดท้ายเมื่อก่อนนี่ก็ร่วมบุญสร้างแดนนรกสวรรค์ก็สองแสนเนาะครับเนาะสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นค่ะเพิ่นก็ เออเพิ่นก็ร่วมบุญมาเรื่อยๆนะคะเพิ่นก็ให้ทิปทั้งแม่ครูนำทั้งทีมงานนำนะคะ
ครับผม
ค่ะนี่ล่ะถือว่าเป็นบุญนำกันนะคะบุญร่วมกันนะคะสิน้อยสิหลายได้เฮ็ดหมดสุผู้สุคนทุกบุญแม่ครูก็แบ่งแบ่งไปเนาะค่ะแบ่งกินแบ่งทานไปนำกันค่ะมื้ออื่นก็เป็นบุญอีกเนาะค่ะบุญอีกเฮ็ดต้นผ้าป่าก็สิรวบรวมเนาะค่ะปัจจุปัจจัยไปสร้างแดนนรกแดนสวรรค์ที่วัดป่าบ้านมืดเนาะค่ะทยอยทยอยไปเนาะค่ะเพราะว่ามันก็บ่แล้วเทื่อเดียวก็ให้ผู้เพิ่นบ่ทันมีทุนได้มีโอกาสได้สร้างไปนำกันแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่าวันที่ยี่สิบหกมีนาก็คืองานใหญ่ค่ะฉลองศาลาการประเรียนนะคะศาลาการประเรียนของเฮาก็สร้างเมื่อประมาณล้านกว่าๆนะคะล้านกว่าๆแต่ว่าเฮาก็สิได้บูรณะทางด้านข้างด้านหยังอีกเนาะค่ะหลายอย่างแล้วก็สร้างกุฏิพระสามหลังเนาะค่ะสามหลังก็เสร็จเรียบร้อยนะคะวันที่เก้าเนาะค่ะวันที่เก้าเป็นมือบวชนะคะบวชพระสามรูปเนาะค่ะค่ะตั้งกองบวชอยู่ที่บ้านแม่ครูเนาะค่ะค่ะเพิ่นแล้วก็แห่จากวัดป่าบ้านมืดไปวัดสำพาวนี่ค่ะวัด
ครับผม ครับเจ้าโต ครับผมเจ้าโตครับ
พยยิมมันชื่อว่าวัดเนี่ยก็วัดสว่างบ่
โอ้วัดสว่างวงครับ
ค่ะวัดสว่างวงเนาะค่ะที่
เอาวัดสว่าง
วัดสว่างสามัคคี
วัดสว่างสามัคคีครับ
นั่นน่ะ
ค่ะ
ถามถามเจ้าโต
นั่นวันนี้พ่อยิ้มเว้าผิดเด้อบัดนี้
เนี่ย
วัดสว่างสามัคคีนะคะนี่ใกล้ๆกับบ้านแม่ครูนี่ค่ะไกลกันประมาณสองกิโลหรือสามกิโลนี่แหละค่ะค่ะ
ครับถามเจ้าโต ฮะ
บอกบุญไว้นะคะ
ค่ะ
บัดนี้แม่ครู่ขอฝากผลงานก่อนล่ำนะคะก่อนล่ำชุดใหม่ ผ้าป่าสัญญาใจเสียงแคนแทนใจบัดนี้ก่อนที่สามล่ำคู่กับไอนิสาธิตทองจันทร์
ค่ะ
อ้ายขอซ่อมใจเอาลองไตเติ้ลให้เพิ่นฟังจักหน่อยนะคะเนาะ
ค่ะ
ค่ะหาเพิ่นอยากฟังว่า
ไผ่
ค่ะ
องค์ปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์เคยเป่าแค่
ค่ะเป็นเพลงบทเพลงเพลงใหม่ที่แม่ครู่แต่งเองนะคะอ้ายขอซ่อมใจนะคะ หนีจากบ้านเฮามานั่งเศร้าใต้ต้นส้มมอ มื้อนี้บ่อยากไป ต่อมันท้อเหนื่อยใจเหลือเกินเฮ็ดดีปานใด คนของใจเขาก็มาเมิน
น้องเอ้ยอ้ายขอเป็นส่วนเกินถ้าน้องขาดเปิ้นสิฮักอ้ายได้ บ่ เห็นน้องยืนมือเหมือนคนสิ้นหวังน้องเอ๋ยจงฟังเหตุผลคนดี เจ้าเจ็บปวดรวดร้าวชีวิตกลับมารักพี่คนนี้ได้บ่
ใจมันท้อบ่พอมีคนอื่นอยากมายืนอยู่นี่อยากมาตายอยู่นี่ให้มันแล้วสวงใจ สร้างขออายอย่าเว้าเรื่องความหลังอดีตเฮาเคยผ่านผ่านมานานแล้ว
หัวใจเป็นแก้วสิคอยรักษาน้องเอ๋ยจงมาให้อ้ายซ่อมใจ เรื่องอดีตอ้ายบ่ติดใจ ขอเริ่มต้นใหม่สิฮักอ้ายได้บ่ ยามใจท้ออ้ายยังรอฟังข่าวเจ้าจะได้โศกเศร้าในเรื่องผ่านมา สร้างตัวลาความเก่าความหลังอ้ายขอเติมพลังเฮ็ดให้นางลืมได้
หัวใจเป็นเปลวเป็นเหวความหลังอ้ายเอ่ยจงฟังบ่อยากมีภัย ขอบคุณที่อ้ายอยากซ่อมใจขอพักทางใจน้องบ่อยากไป ใจมันพอขอเวลาอ้ายก่อนบ่อยากมีไม่ ซ่อนความเจ็บช้ำที่ใจ ขอพักไว้บ่อยากเกี่ยวกับไผให้ไอ้ตาใจสายาสู่ห้าวอ่อนเยาว์
อ้ายขอเจ้า จนสิ้นลมปราณเป็นตัวรมานแล้วอ้ายปวดใจ เจ็บวันนี้ปวดวันนี้ไม่เป็นไร อ้ายขอดามใจให้โอกาสได้พอ ขอน้ำเจ้าให้หยุดเอาได้บ่น้ำตาไหลอาบหน้าอ้ายเป็นผ้าเช็ดมัน ความเก่านั้นให้มันผ่านมือไปราชั่วดินละลาย อ้ายหักหลังบ่หวังตน
หัวใจเป็นเปลวเสร็จแล้วความหลังอ้ายเอ่ยจงฟังบ่อยากมีภัย ขอบคุณที่อ้ายอยากซ่อมใจขอพักทางใจน้องบ่อยากไป
ขอน้ำเจ้าให้หยุดเอาได้บ่น้ำตาไหลอาบหน้าอ้ายเป็นผ้าเช็ดมัน ความเก่านั้นให้มันผ่านมือไปราชั่วดินละลาย อ้ายหักหลัง บ่หวังตน
บรรยากาศดีเรื่องนี้ ค่ะอ้ายขอซ่อมใจนะคะเป็นบทเพลงที่ร้องคู่กับไอ้นินสาธิตทองจันทร์ สองสามผลงานก่อนล่ำนะคะอ่าเปิดไปเลยว่าเป็นยังค่ะ สามผลงานก่อนล่ำที่แม่ครู่ ได้แต่งขึ้นมานะคะร้องคู่กับไอ้นินอันนี้เป็นบทเพลงเสียงแคนแทนใจนะคะค่ะ อ่าผู้ใดอยากได้แฟนใดโทรมาหาแม่ครู่ได้นะคะ
ได้ยินข่าวว่าน้อง ละคนอายเคยหมายปอง เดี๋ยวนี้น้องเป็นของเพิ่น แก้มเอ้ยแก้มเป็นเวิน เริ่มเสียงแค้นบักอาย เคยวอนวายกราบผู้ เขา และกลับมากราบท่านเท่า องค์ปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์เคยเป่าแค้นลำนำกัน เป็นคู่ขวัญถวายพร มือนี่น้อ มีแต่เสียงแค้นอาย เอาน้ำมาถวาย ท้าวเวสสุวรรณอันลือซื่อ หรือว่าขาดแค่แขน หรือว่าเดียน จากว่า อะไร มันบ่มี เด้ นอ โอ้ ย พี่น้อง เสียงแคนอายที่เป่าแทนใจ โอ้ยเมียผู้ใดมายื้อข้างแคนเก่า เป็นวันสาอายกลับมาในเศร้า เมื่อนี้อายกลับมาบ้านเรา เมื่อได้ ผู้สาว
เสียงแคนแม่นผู้ใดนอเป่า คิดถึงหนุ่มสาวเคยได้เว้าต่อกัน วันวีผ่านเนิ่นนานเป็นปีแต่มาวันนี้หัวใจสะท้านหลายปีผ่านไม่ได้เจอกันเสียงแคนใครนั้นที่ลงลอยตามลมคิดฮอดเด้เสียงแคนอ้ายเป่าคิดฮอดผู้บ่าวคนเคยเว้าก่อนลา บัดนี้เหลือเพียงความหลัง ที่ยังฟังให้ได้คิดเห็นนางอายเอ๋ยคงหมดวาสนาที่เราเคยพามาจากกันทุกวัน
เป็นพันคนนอปัดมาลืมวันที่เคยเบากับพี่ ลานางเอ้ยอายกลับมาเตือนเสียงแค่อายนอแคน เป่าใส่ไผ่บ่คือเป่าใส่เจ้า ผู้งามสัมพันธ์บัดยิ่งมากอกถูกเป่าแคนยามนอน ใจคอยคงล่องลอยตามลมกลับมากับองค์องค์เวสสุวรรณ เมื่อนี้อยู่บนเขา เสียงแคนเศร้าเพราะผู้สาวคนงาม ถึงผู้เกิดก็จะขอไหว้วานผู้หญิงคนนั้นข้ามีวาสนา
อายเอ้ยน้องก็คิดฮอดเจ้าเป็นแฟนเก่าๆเราเคยสร้างมา ชาตินี้คงหมดวาสนา ถึงได้เจอกันแต่มีวันลางลาถ้ามีชาติหน้าเราคงได้คู่กัน
ฝันของไทยเห็นนกสีมาลายมาขอไปผมพอ กำยังน้อ บ่เยินยังน้อเฮ็ดให้น พบพ่อแล้วเห็นเจ้างาม เกิดชาตินี้ฮักไอ้บ่สมหวังอ้ายก็ยังมาหาเป่าแคนวอนเจ้า
คุกเข่ากราบลงสักทีถ้าชาติหน้ามีขอให้เฮาคู่กัน ปู่เอ้ยหัวใจศรัทธา อ้ายเอ้ยเคยเป่าแคนวันนั้นท้าวเวสสุวรรณในบันดาลมานี้
เสียงแคนกายเป็นท้าวเวสสุวรรณเคยได้รำเป็นครูรำถวายปู่เจ้าในคราว ชาติหน้านั้นถ้าหากว่ามีจริงอยู่ในดวงใจให้ผู้ดล บันดาลช่วย
อ้ายเอ้ยน้องก็คิดฮอดเจ้าเป็นแฟนกับเก่าเราเคยสร้างมา ชาตินี้คงหมดวาสนา ถึงไม่เจอกันแต่มีวันลางลาชาตินี้ชาติหน้าเราคงได้คู่กัน
ฝันของอ้ายถึงแม้สิมาลามาขอไหว้หลวงพ่อ กำยังน้อ ได้เว้นยังน้อเฮ็ดให้มาพบพ่อแล้วเห็นเจ้างาม เกิดชาตินี้หากอ้ายว่าสมหวังอ้ายก็ยังมาหาเป่าแคนวอนเจ้า
คุกเข่ากราบลงสักทีถ้าชาติหน้ามีขอให้เฮาคู่กัน ปู่เอ้ยหัวใจศรัทธา อ้ายเอ้ยเคยเป่าแคนวันนั้นท้าวเวสสุวรรณในบันดาลมานี้
เสียงแคนกายเป็นท้าวเวสสุวรรณเคยได้รำเป็นครูรำถวายปู่เจ้าในคราว ชาติหน้านั้นถ้าหากว่ามีจริง อยู่ในดวงใจให้ผู้ดล บันดาลช่วย
ค่ะผ่านไปนะคะสองผลงานก่อนล่ำนะคะ แต่ว่าที่อาร์ตคู่กับไอนิสาธิตท่องจันทร์สามผลงานเพลงนะคะ ค่ะสิมีผ่าป่าสัญญาใจเสียงแค่แท่นใจ แล้วก็อ้ายขอซ่อมใจนะคะ มีสามผลงานก่อนล่ำที่แม่ครู่ ได้แต่งขึ้นมานะคะเพื่อความสนุกสนานนะคะ ให้ เอฟ ซี สายบุญของปู่นะคะ ได้ฟังนะคะ ค่ะถือว่าเป็นพรสวรรค์อีกส่วนหนึ่งนะคะ มื้ออื่นพบพ้อกับไอริสาธิตทองจันทร์พร้อมกับคุณแม่ทองแปนนะคะทองแปนพันบุภานะคะ ที่หอปูชีพขาวนี่แหละค่ะเวทีตั้งเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อค่ะมื้ออื่นผู้ใดอยากร่วมบุญนำค่ะตั้งแล้วนะคะ
เมื่อวาน เมื่อวานหลังจากแยกกัน
ให้ว่าผู้ใดอยากร่วมบุญนำมื้ออื่นมีการแห่ค่ะแห่ต้นผ้าป่านะคะแล้วก็รำถวายบวงสรวงนะคะบวงสรวงที่หน้าหอปู่นี่แหละค่ะ
แปดแปดอัน แต่ว่า เราเศร้านะ เศร้า แดงยิ่งคือ
ยามกลางคืนจะมีวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์นะคะหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะปะทะสาธิตทองจันทร์คุณแม่ทองแปนพันบุภานะคะ
ค่ะ
ค่ะรอติดตามชมบ่นานเกินรอมื้ออื่นนะคะเด้อค่ะสิมีโรงทานโรงอาหารหลายสิ่งหลายอย่างแล้วค่ะอ่าร่วมกันได้บุญได้กุศลนำกันนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบห้านะคะแม่ครูขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ
มื้อนี้ มื้อนี้อาจจะเป็นมื้อดีอีกมื้อหนึงเพราะว่าผลงานเพลงไตหนูก็ใกล้สิออกแล้วเด้
ค่ะแม่น ค่ะแม่น
อ่า
มื้อนี้นะคะไอ้หำน้อยกำลังตัดต่อเรียบเรียงนะคะภาพนะคะที่แม่ครูได้แต่งขึ้นมาคือเพลงผัวไปไต้อีหนูเป็นเพลงตลกเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีมิวสิกเพลงมีทีมงานของเฮาที่เป็นยิ้มนะคะแตงโมหรือว่านาคน้อยนางคาเหียนพร้อมสร้างเสยค่ะสร้างเสยก็มีเรื่องไอ้ต่อยซักบ่
ครับพร้อมสั่งเสยครับผม ครับผม <laughs> ครับผม
<laughs> หลายผู้หลายคน เทิงแม่หลอดนิพาพร
ครับผม
แม่นบ่
ครับ
ค่ะทีมงานของเฮานะคะ
กระต่าย บ่ว่าจะเป็นกระต่ายหรือว่าอ่าแฟนกระต่ายครับผม
เอ่อเทิงหน้ากระต่ายไอ้หน้ากระต่ายหน้ากระตานั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะคือลูกหลานนี่แหละค่ะลูกหลานเฮ็ดให้สนุกสนานให้อีพ่ออีแม่ได้เบิ่งมีภาพประกอบเพลงไปพร้อมนะคะรับรองว่าเพลงนี้สนุกรอติดตามนะคะหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะฝากช่องหนึ่งของแม่ครู่เป็นเพลงล้วนๆนะคะอยากฟังเพลงใดได้หมดนะคะสิเป็นส่วนเกินหัวใจห้ามหักผัวเพิ่นนะคะอยากเว้าสู่ไอฟังนะคะหลายผลงานกอลัมน์ที่แม่ครู่แต่งขึ้นมานะคะแต่เป็นคนละอัลบั้มชุดเนาะค่ะชุดหนึ่งก็สิเป็นส่วนเกินหัวใจก็สิมีแม่ครู่ร้องเดียวนะคะร้องคนเดียว
ครับผม
ค่ะมีส่วนเกินหัวใจห้ามหักผัวเพิ่นหัวอกแม่ห้างนะคะม่วนตอนเฒ่าห่าวตอนแก่อยากเว้าสู่ไอฟังแล้วก็มีนี่ค่ะล่าสุดไม่ล่าสุดนี่ก็คือผัวไปไต้อีหนูนะคะเด้อรอติดตามชมค่ะเร็วๆนี่ล่ะอ่ะอ่าสรุปให้เพื่อนไปยิ้มจักหน่อยจักหน่อยจังรอปูจักหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าแม่ครูรับแขกก่อนนะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอย่ายิ้มสรุปให้ด้วยอืม
อืม
ครับอืมสวัสดีครับสวัสดีที่สายบุญทุกทุกท่านครับเออนี่แม่ครัวเฮากะมาร้องเพลง
โอ้ค่ะ ค่ะเก็บแต่มือโละลืมเนาะค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแตงโมสิถวายปู่ให้เนาะค่ะ
ครับ ครับผมมื้อนี้แม่ครัวกะ
ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่แจ้งเตือนมาค่ะ
ครับมื้อนี้แม่ครูก็ อ่าได้มาครับอ่าร้องเพลงครับก็ก่อนมื้อ อ่าเป็นมื้อบุญของปู่ตาอีกมื้อหนึ่งเพราะว่าปู่ตาก็แอ่วฟังหมอลำคุณยายทองแปนกับอ่าคุณพี่สาธิตนะครับ เอฟ ซี ท่านใดบ้านไกลเรือนเคียงครับมื้ออื่นจะมาร่วมงาน หรือว่ามาเบิ่งฟังลำตอนกลางคืนนะครับเด้อตอนตอนกลางคืนครับมาฟังลำครับผมกับ ปู่ชีปะขาวปู่ตาเฮาที่หอปู่ชีปะขาวปู่ตาก็ขอเรียนเชิญหรือว่าจะร่วมลงทานครับก็ขอเรียนเชิญตอนกลางเว้นแหละครับครับตอนกลางคืนครับหรือจะมาเฮ็ดลงทานก็ได้ครับผมเพราะว่าก็เริ่มตั้งแต่สองทุ่มนะครับเด้อสองทุ่มครับอ่าก็การแสดงครับคุณยายทองแปนก็จะแสดงก่อนครับคุณพี่สาธิตก็จะตามหลังไปครับเพราะว่าคุณยายทองแปนเพิ่นก็มาจากทางไกลครับจะให้เกียรติเพิ่นขึ้นร้องก่อนเนาะครับเนาะครับ F ท่านใดเป็น เอฟ ซี คุณยายทองแปนก็มาได้ครับเด้อบ้านไกลเรือนเคียงอยู่หอปู่ชีปะขาวครับหรือว่าหอปู่ตาหรือว่าบ้านแม่ครู่หอมหวน
จ้ะ
ครับเป็นบ้านดอนผู้ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องบ่ว่าเป็นช่องยิ้มช่องไอช่องแตงโมนะครับเด้อคนละไลค์คนละแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องก็ขอให้บุญบารมีครับปู่ชีปะขาวปู่ตาครับจงบันดาลให้สายบุญของปู่ตาปู่ชีปะขาวครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยสำหรับแนวทางอาหารกลางวันของปู่ตาเฮามื้อนี้แม่
จ้ะ ของแม่ครูจ้ะของแม่ครู
ครับของ แม่ครูครับเพิ่นไปอ่าสวดมนต์ภาวนาครับสวดมนต์ภาวนาครับก็เลยขอแนวทางจากปู่ตาครับมาให้อ่า เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศเนาะครับเพื่อเอาได้เอาไปอ่าพิจารณาเบิ่งครับอ่าครับผมเป็นแนวทางค่าอาหารนะครับเด้อครับเป็นแนวทางค่าอาหารครับจะมีครับศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าครับศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าอ่าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์แปดสี่เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งห้าเด้อครับเด้อเป็นแนวทางวันที่ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับอ่ะน้องเอาน้องไอเอาใส่นะลูก ครับเอาใส่ เอฟ ซี เบิ่งครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับ
ค่ะให้ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะท่าน
ครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับมื้อนี้ไอ้ก็ได้มานะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ครับบ่ได้ไปโรงเรียนครับมื้อใดว่างๆไอ้ก็จะได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญครับได้เบิ่งได้ชม
ค่ะ
หรือว่าเป็นสะพานบุญครับเป็นตัวแทนอ่าของแม่ครูก็ได้ครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดครับจะร่วมบุญร่วมมาทางไอ้ก็ได้ หรือว่าแตงโมหรือว่ายิ้มก็ได้นะครับเด้อครับผม ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณสายบุญทุกทุกท่านครับที่ไว้วางใจครับให้ทีมงาน หรือว่า ทีมงานหอปู่ชีปะขาวปู่ตาเนาะครับเนาะให้เป็นสะพานบุญให้ครับก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ทุกผู้ทุกคนอ่าลูกศิษย์ลูกหาของแม่ครูหอมหวนเฮาครับมีแต่โศกแต่หมานแต่ร่ำแต่รวย คิดอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกประการครับบ่ว่าหน้าที่การงานบ่ว่าหน้าที่การเงิน เอฟ ซี ท่านใดครับเดินทางมาครับร่วมงานมื้ออื่นก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลให้สายบุญของปู่ครับ เดินทางมาด้วยความปลอดภัยครับให้มีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยครับผมเฮ็ดอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองทุกประการนะครับเด้อครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับผมอ่าครับผมสำหรับคลิปที่สองครับการถ่ายทอดก็จะประมาณรอทีมงานเนาะครับเนาะจะมีช่วงเอาปัจจัยครับของพ่อพ่อแม่พี่น้องสายบุญของปู่ทั่วโลกทั่วประเทศครับที่ฝากผ่านมาทั้งช่องแล้วก็ทั้งแม่ครูครับจะได้นำขึ้นถวายให้ครับก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ท่านใดครับก็เคยมาสักการะกราบไหว้ปู่เฮาจักเทื่อครับก็ตั้งจิตอธิษฐานครับขอโชคขอพรขอโชคขอลาภจากปู่เฮาครับขออยู่ไสปู่เฮาก็รู้จักครับอ่าเพราะว่าเฮาก็ระลึกถึงอ่าคันมีธูปเฮาก็จุดธูปเก้าดอกก็ท่องนะโมสามจบแล้วก็ระลึกถึงปู่ชีปะขาวปู่ตาครับสิ่งใดที่ดีที่ในในชีวิตเฮาเฮาจะขออันใดเฮาขอแล้วเฮาสมหวังแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดตามคำเว้าเฮาเด้อครับเด้อครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับก็บ่มีหยังอ่ามากมายเนาะครับเนาะก็มีแต่แม่ครูเพิ่นก็มาทบทวนบทเพลงครับที่จะลองลำมื้ออื่นครับผมอ่ะครับก็ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับโชคดีกับแนวทางค่าอาหารกลางวันแม่ครูมื้อนี้ครับก็มีศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าคือรูดเป่านะครับเนาะถึงศูนย์ถึงเก้าเก้านี่ก็มีเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
จ้ะ
หกศูนย์ แปดศูนย์ แปดสี่ เก้าเจ็ดเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งห้าครับให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคโชคมันมันลำลำรวยๆสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า